สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งนะครับ ฝึกพากย์ไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่อง ดาบวิญญาณราชัน ตอนที่ 195 ถึง 200 ที่นี่คือ มังกรมาไม่สิถ้ำเสือ ดูเหมือนว่าจะเป็นถ้ำใต้บ่อมังกรจำศีลสินะ ข้าคงจะโดนน้ำพัดหลงลงมา ข้าไม่รู้สึกถึงตัวตนปีศาจภายในที่คลุ้มคลั่งแล้ว แถมเปลวเพลิงที่ข้าสามารถควบคุมได้ มันอ่อนแอลง ไอ้เจ้าปีศาจนั่นกินพลังของเพลิงอสูรข้าเข้าไปเหรอ เจ้าปีศาจมันตั้งใจจะกลืนกินหัวใจของข้า แต่ก็ดีข้าอาจจะพอควบคุมพวกมันทั้งสองได้ง่ายๆ เราก็แค่ปล่อยให้เพลิงอสูรและไอ้ปีศาจนั่นต่อสู้กันเองที่เหลือข้าก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ข้าต้องเร่งหาทางกลับขึ้นไป นั่นใคร รากฟ้าทั้งเก้า จริงหรือนี่สถานที่แห่งนี้มีสมุนไพรระดับสวรรค์กำเนิดอยู่ด้วยบางทีมันอาจจะช่วยข้าเพิ่มพลังวิญญาณได้อย่างก้าวไกล หากมีคนผ่านจากที่นี่ไปได้แล้วก็คงจะแกร่งขึ้นไปมากเลยสินะ แต่ถ้าข้าอยู่นานไปอาจจะมีไอเวรตัวหนึ่งเหลิงมากไปสินะ กูจิงส่ง ข้าจะไปปิดบัญชีกับแกเดี๋ยวนี้แหละ น้ำกำลังเพิ่มขึ้นอีกแล้วหรือว่าฟุบเขาออกมาทั้งที่ยังไม่ถึง3 ชั่วโมงเนี่ยนะ เยี่ยงหยางเจ้าไปเจอเด็กแบบนี้มาจากไหนกันนะ นายท่านข้านั้นผ่านบททดสอบจากบ่อจำศีลมังกรมายาแล้ว ดี ดีมาก ตามสัญญาไว้ทางสำนักจะไม่เอาเรื่องอะไรกับเจ้า พี่ชูลัวเหลเจ้าเป็นอะไรหรือเหตุใดเจ้าถึงได้ร้องไห้เช่นนี้ ข้าได้ยินว่าสนามประลองที่ท่านไปเกิดไฟไหม้อย่างหนัก และลัวเหลก็ไม่ได้ยินเรื่องราวของพี่อีกเลย ข้ากลัวว่าพี่จะไม่กลับมาอีกแล้ว เออ ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อพี่ชู ข้าจะปกป้องพี่ชู มีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไป เพราะข้ากลับมาเกิดใหม่อีกครั้งสินะ ถึงแม้ว่าข้าจะกลับมาเกิดใหม่ก็ใช่ว่าข้าจะเปลี่ยนอนาคตได้อีกค่ะ เอาสิ วันนี้ข้าจะดูเจ้า ฝึก และสอนให้เจ้าด้วย พี่ชูข้าจะแสดงผลงานที่ท่านสอนข้ามาโดยตลอด ดีเลยไหนให้ข้าดูหน่อยสิ ดอกไม้น้ำเก้าดาราของเจ้านี่ใช้ได้เลย ได้แค่นี้เองเหรอ ข้าคิดว่ามันจะเจ๋งกว่านี้ซะอีก จะบอกว่าข้านั้นสอนเจ้าไม่ดีหรอ โธ่พี่ชูจ๋าลัวเหล่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ระดับจิตวิญญาณต่อสู้ของผู้ฝึกยุทธนั้นจะบ่งบอกถึงความสามารถที่แท้จริงของแต่ละคน แต่จะพูดเช่นนั้นก็ไม่ถูกสักทีเดียวตราบใดที่เจ้าฝึกฝนเชี่ยวชาญได้ แม้ว่าจะเป็นจิตวิญญาณต่อสู้ระดับต่ำก็สามารถแสดงพลังที่น่ากลัวได้เลยแหละ แถมดอกไม้น้ำเก้าดาราของเจ้า ไม่ใช่จิตวิญญาณต่อสู้ธรรมดาหรอกนะ มันคือจิตวิญญาณที่สามารถก้าวข้ามจิตวิญญาณได้อีกที มันไม่ง่าย มันไม่ได้หาง่ายๆหรอกนะ จิตวิญญาณที่ก้าวข้ามได้อีกทีสรุปแล้วมันสุดยอดไหมอ่ะ แน่นอนสิ ข้าได้วิชาระดับสวรรค์มาอีกเล่มเจ้าเอาไปสิ หู วิชานี้มันอาจจะเข้าใจยากหน่อย แต่ข้าว่ามันก็เหมาะกับเจ้าดี มันจะช่วยให้เจ้าเก่งขึ้นได้นะลัวเหล มันถูกเขียนโดยจักรพรรดิเก่าแก่เชียงเหลียน เขามีจิตวิญญาณที่เหมือนกับเจ้ามากเลยแหละ จักรพรรดิเชียงเหลียน โอ้ยพี่ชูจ๋าข้านั้นรักพี่ที่สุดเลย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะกลายเป็นปรมาจารย์แล้ว ช่างมีความสุขจริงๆ โอ้ย ฟุบก้นทั้งสองของข้าเจ็บไปหมดแล้ว ไหนเจ้าให้ข้าดูก้นเจ้าหน่อยสิว่าเป็นไรมากหรือเปล่า พี่ชูมีลุงแก่ประหลาดมาเข้ามาด้วยแหละ นี่ลัวเหลอย่าเสียมารยาทกับผู้อาวุโสสิ บู คารวะท่านเฉวียง เหตุใดจึงมาหาข้าวันนี้หรือ สวัสดีชูชูน้อย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าไปที่ประลองที่ลานประลองมืดมา ข้ารู้ข่าวมาว่าเจ้าถูกลงโทษจากผู้อาวุโสเตี่ย และได้ยินมาว่าเจ้าถูกปล่อยตัว แล้วข้าจึงมาเยี่ยมเจ้าว่าเจ้าเป็นอะไรบ้าง ขออภัยทีนะ พอดีข้าเองก็หาของขวัญให้เจ้าไม่ได้มากมายนัก ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่โกรธแค้นอะไรข้า เพียงนี้ก็เยอะพอแล้วขอรับ งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านผู้อาวุโสข้าว่าท่านไม่ต้องลงทุนแสดงขนาดนั้นก็ได้นะ เอ๊ะ จริงสิ ข้ามีอีกเหตุผลที่จะมาพูดกับเจ้าวันนี้ เจ้าสนใจที่จะขอหลานสาวของข้าไหม ปู่ ท่านตั้งใจจะทำอะไรของท่านกันน่ะ มานี่กับข้าเสียเลย แม่นางหลิน เจ้าสัญญาว่าจะหาข้อมูลเรื่องตระกูลเหลให้ข้า มิทราบว่าเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องทั้งหมดนั้น เจ้าอยากรู้จริงๆหรือ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ข้าไม่ควรรู้หรอ เออ ข้าขอโทษด้วย วันนี้ข้ายังไม่อยากจะพูดอะไรทั้งนั้น หลินน้อย เหตุใดเจ้าถึงต้องโกรธปู่ด้วยเล่า ชูชินยุนที่จริงแล้วข้าก็รู้เรื่องตระกูลเหลนิดหน่อย แต่ข้าจะไม่บอกเจ้าแน่ถ้าเจ้าไม่ไปง้อหลานข้า เซวิงหลิน รอข้าก่อน วันนี้ข้าไม่มีอะไรจะคุยกับเจ้า เจ้าจะเอาอะไรอีกล่ะ อย่าโกรธข้าสิ ข้าไม่ได้ตั้งใจทำให้เจ้าโกรธนะ มาแปลกๆแฮะ เอ๊ะ นี่เจ้าทำตามคำแนะนำของข้าเหรอดีจังนะ นี่แหละหน้าอกเล็กๆแบบนี้แหละ ถึงเหมาะกับเจ้าที่สุด หน้าอกเล็กแล้วไงกันฟะ เซวิงหลินเองก็เคยถามข้ากับข้าเรื่องนั้น แต่นางก็ไม่ได้บอกเหตุผล นางทำเหมือนไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ แต่ข้าเชื่อว่านางนั้นคิดอยู่ตลอด นางชอบเก็บไว้กับตัวเองและไม่ชอบจะให้ใครช่วย ไม่นานหลังจากตระกูลเหลล่มสลายลงพ่อของเชวิงหลินก็ออกไปตามหาเด็กและผู้หญิงจากตระกูลนั้น แต่ข้าก็ไม่เคยได้ยินข่าวของเขาอีกเลย นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้นางต้องคิดมากละมั้ง ข้าเข้าใจนางดี เพราะข้าและนางนั้นก็เหมือนกัน โอ้ โทษทีข้าเผลอพูดนะ แต่หากพูดโดยตรงแล้ว จุดสำคัญที่สุดก็คงเป็นคนที่ฆ่าล้างตระกูลเหล และใช่ท่านรู้เรื่องนั้นใช่ไหม ตอนนั้นตระกูลเหลไม่มีศัตรูในแฝงเมคาเลย แต่ข้าก็เคยได้ยินอยู่ลูกชายของข้าพูดว่า หัวหน้าตระกูลเหลเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกกลุ่มคนลึกลับเข้าดูเหมือนจะมีชื่อว่า สมาพันธ์เทพีมังกรเชอหลง ว่ากันว่าแม้สมาพันธ์เทพีมังกรจะมีสมาชิกที่น้อยนัก แต่ว่าแต่ละคนนั้นล้วนมีพลังที่น่ากลัวและน่าเกรงขามกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่พวกเขาทำไปก็ล้วนเพื่อปกป้องแฝงเมคา แม้ว่ามันจะขัดกับผลประโยชน์ของอำนาจสมัยใหม่ อำนาจสมัยใหม่จากการสนับสนุนจากตำหนักดาราสวรรค์ กลุ่มที่สามารถทำให้ตระกูลเหลล่มสลายได้เพียงในชั่วค่ำคืนก็มีเพียงแต่หนึ่งในผู้ถือครองอำนาจสมัยใหม่ คนลือกันไปทั่วว่าสำนักยุยหมิงก็คือหนึ่งในเสาหลักของกลุ่มอำนาจสมัยใหม่ แต่ความจริงแล้วจะเท็จจริงเช่นไร แต่ข้อจริงก็หนีไม่พ้นก็คือความแข็งแกร่งของรุ่นนี้ มันมากกว่าที่เราจะคิดไว้เยอะ แต่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วจะดีสุดหากเจ้าหาข้อมูลไปแบบช้าๆ ว่าก็ว่าไปหากเจ้ามีอำนาจความแข็งแกร่งต่อกรได้ เจ้าอยากได้อะไรเจ้าก็สามารถทำได้ทั้งนั้น ขอบคุณท่านมาก ข้าจะจำเอาไว้เช่นนั้นก็ดีแล้ว ท่านเสวียงข้ามีสิ่งหนึ่งอยากจะพูด ข้านั้นมีภรรยาที่รอคอยข้าอยู่ เรื่องหลานสาวของท่านนั้นข้ายังไม่อยากจะให้ท่านคาดหวัง แม้ว่าภรรยาของข้าจะยังไม่อยู่ในตอนนี้ แต่นางก็ยังรอคอยข้าอยู่ ข้าจึงไม่อยากให้ท่านคาดหวังอะไรในตอนนี้ ลืมเรื่องข้าไปซะเถอะ ข้านั้นก็แก่มากแล้วข้าไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเรื่องของหนุ่มสาวหรอกนา โอ้ยเสียใจ ดูเหมือนว่าข้าเองก็อยู่ในเป้าหมายของกูชิงยุน กูชิงซงแล้วสินะ บางทีเรื่องราวลับหลังครั้งนี้ พวกนิกายดาราอาจจะมีส่วนร่วมโดยตรงเองเลยก็ได้ และอีกอย่างพ่อแม่ของข้าอาจจะยังไม่ถูกฆ่าตาย และเบื้องหลังในยามค่ำคืนที่พ่อและแม่ของข้าได้หายไป บางทีคนของสมาพันธ์เทพีมังกรอาจจะเป็นผู้มีส่วนร่วมก็เป็นได้ ขออภัยนะครับ ความจริงทุกอย่างข้าจะถึงมันแล้วสินะ แต่มันก็ยังยากอยู่ที่จะทดสอบหาข้อเท็จจริงในช่วงเวลานี้ เพราะงั้นข้าจะต้องเร่งเพิ่มระดับพลังของข้าให้เร็วที่สุด ข้าจะช้าไม่ได้แล้ว หินก่อกำเนิดจงออกมา ตั้งแต่ที่ข้าเข้าสู่ระดับจักรพรรดิในชีวิตก่อน ข้าก็ได้ถึงความลับของกันแท้ระดับพลังจักรพรรดิ แต่ยิ่งรู้ถึงมันข้าก็เห็นถึงความห่างไกลของความแข็งแกร่งที่แท้จริงมากเท่านั้น เพราะเหตุนี้ข้าก็ได้ตระหนักถึงบางสิ่ง ข้าได้สร้างวิชาหนึ่งขึ้นมา วิชาดาบวิญญาณไร้กระบวนท่า ข้าสามารถใช้วิชานี้เพื่อเพิ่มระดับพลังของข้าในช่วงอนาแรกได้อยู่พอสมควร วิชานี้รุนแรงยิ่งฝ่าวิชาอาณาโลกวิญญาณระดับ6เสียอีก ร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลังแห่งฟ้าดิน ไร้ลมไร้วิญญาณไร้รูปแบบไร้หัวใจ อาภรณ์แห่งดาบเอ๋ย จงทำลายกำแพงชีวิตและเปิดขุมพลังให้ข้าเสียเถิด จิตวิญญาณแห่งดาบขั้นสูง เอื้อ สำเร็จหรือเปล่า พี่ชู เกิดอะไร ขึ้นกัน ข้าไม่รู้ ข้าได้ยินบางอย่าง มาจากห้องพี่ชูเมื่อข้าเข้ามา ดูข้าก็พบเขานอนซมอยู่บนพื้น พี่ชูตัวสั่นอย่างกับถูกปีศาจเข้าสิงเลย คุณชาย <laughs> พี่ชาย ท่านอย่าเป็นอะไรนะ ท่านอย่าตายนะ ขออภัยนะครับ พี่ชูท่านอย่าเป็นอะไรนะ ถ้าท่านตายข้าจะตายตามท่านไปด้วย ไม่จริงนะ หรือว่าจะเป็น เปี้ยเปี้ย ถอยออกมา เขากำลังทะลวงระดับแล้ว นี่คือกิจจำกัดในตอนนี้สินะ พลังจิตและแห่งดาบของข้าสามารถเพิ่มได้เพียงแค่6ขั้นในตอนนี้ คุณชายท่านสามารถผสานวิญญาณทั้งกายขั้น9ได้แล้วเหรอ ข้าคิดว่าข้าจะสามารถทะลวง แดนวิญญาณได้แล้วเสียอีก เห็นทีคงต้องไปอย่างช้าๆสินะ นี่เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า พี่ชูสุดยอด นายท่านจูแม่นางอยู่เกิดเรื่องแล้ว พ่อของแม่นางอยู่กลับไปที่บ้านด้วยตัวคนเดียวแล้วขอรับ พวกเราหยุด เขาเอาไว้ไม่ได้เลยขอรับ ว่าไงนะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ท่านเป็นอะไรไป เขาออกไปนานแล้วหรือยัง ทำไมจึงเพิ่งมาบอกข้า ในช่วงเวลานั้น พวกข้าตามหานายท่านและแม่นางของคุณท่านไม่เจอ และพวกข้าก็วุ่นวายใจที่จะเข้ามารบกวนคุณท่านด้วย พวกข้าจึง แถมตอนนี้พ่อของแม่นาง ก็น่าจะไปถึงที่ตระกูลแล้ว เราจะรอไม่ได้แล้วยูหยาง เราจะไปรับเขากลับมาให้ไวที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก่ พี่ชูท่านสนใจแต่ผู้หญิงอื่น ข้างอนท่านแล้ว คุณชายชูที่เจ้าพูดเมื่อกี้หมายถึงอะไรหรอ ข้าว่าพ่อของเจ้าอาจจะตกอยู่ในอันตราย แต่ว่า ข้าว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้น เมื่อพ่อของข้ากลับไปที่ตระกูล ตำแหน่งของเขาก็ ต้องเป็นเช่นเดิม เขาอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนและขับไล่เชียนเพงออกไป และตระกูลก็จะกลับไปเป็นที่ควรจะเป็น มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิ ข้าว่าลุงของเจ้าคงจะรู้ตัวทันแล้ว บางทีก่อนที่พ่อของเจ้าจะถูกวางยาลุงของเจ้าก็อาจจะวางแผนไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว ข้าว่าเจ้าเองก็น่าจะรู้ว่าลุงของเจ้านั้นร้ายกาจขนาดไหน และยิ่งมีข้าเข้ามายุ่งเรื่องนี้ เขาคงจะต้องระวังตัวมากขึ้นและวางแผนไว้อีกเยอะ บางทีพ่อของเจ้าอาจจะถูกฆ่าก็เป็นได้ ข้ารู้ว่าเจ้าคงไม่อยากจะเจอหน้าเชียนเพง เจ้าจะรอข้าอยู่ภายนอกก็ได้นะ ไม่ ข้าจะเข้าไปพร้อมกับเจ้าด้วย หลบเร็ว ฟันพิษ นี่มันใช้พลังโดยไม่สนใจคนของตัวเองเลยหรือนี่ ท่านพ่อ เทียนเพ็งทำไมเจ้าต้องทำแบบนี้ด้วย เจ้ากล้าที่ทำร้ายคนในตระกูลด้วยกันเอง ช่างน่าเสียดายที่เจ้าฆ่าข้าไม่ได้ แต่ข้าก็จะล้างแค้นให้กับคนในตระกูลเช่นเดียวกัน แม้ว่าวันนี้ข้าจะต้องตาย ข้าขอลากเจ้าไปตายด้วยละกัน ฮ่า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  ท่านพี่ นั่น ท่านนี้ ท่าน ต้องท่านพี่นะครับ ท่านพี่เป็นคนหัวโบราณซะจริงนะท่านพี่ คนที่เป็นผู้นำตระกูลควรจะต้องมีความสามารถรอบด้าน และจะต้องเป็นคนนำความรุ่งเรืองมาสู่ตระกูล หากข้าเองก็สามารถทำได้แล้ว ทำไมข้าจะขึ้นเป็นผู้นำบ้างไม่ได้ล่ะ อย่างที่เคยได้ยินกันว่า เสือสองตัวไม่สามารถอยู่ถ้ำเดียวกันได้ หลับให้สบายเถอะท่านพี่ มันหนีไปแล้ว ความรู้สึกแบบนี้ ไอยูชุน นี่เจ้าปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง ไอยูชุน ไอขี้ขลาดเอ๋ย ข้าตามหาแกตั้งนาน แต่แกออกมาหาข้าเช่นนี้ก็ดีเลย อย่ามัวแต่ชักช้า แล้วเอาแต่ซ่อนออกมาเลยสิวะ ว่าไงบึกแห้ง ใครบอกเจ้ากันว่าข้าเอาแต่ซ่อนตัว โชชิง ชักช้าเสียจริง กว่าจะจำข้าได้เนี่ย พลังของแกเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย ชูชุน แต่ท้ายที่สุดแล้วแกก็ยังไม่มีดีไปมากกว่าข้า อย่าได้คิดว่าจะหนีไปได้เลย ปัทภีละอุ คุณชายชูระวัง ยูหยาน ท่านพี่ เอื้อ ท่านพี่ นี่ท่านยังไม่หนีไปอีกเหรอ สมกับเป็นท่านจริงๆ ถ้าหากทำเช่นนี้ท่านก็หนีไปไหนไม่ได้แล้วสินะ ทีนี้ข้าจะได้ทรมานท่านอย่างสมใจทักที ไม่มีทางจะหนีไปจากกำมือข้าได้แล้ว ไปลงนรกซะ เอ๊ะ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านจะต้องมิเป็นอะไรนะ ช่วยอดทนอีกสักนิด ข้าจะรีบหาทางช่วยท่านเดี๋ยวนี้แหละ ฮ่าฮ่า ข้าไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าข้าจะต้องตายเพราะน้ำมือของน้องชายตัวเอง ได้โปรดอย่าพูดแบบนั้นเถิดท่านพ่อ มันต้องมีสักทางที่ท่านจะต้องรอด ทำไมท่านกลับมาที่นี่โดยตัวคนเดียว เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะข้าและน้องของข้าโปรดเข้าใจด้วย พ่อหนุ่ม ข้านั้นอยากจะขอร้องอะไรเจ้าอย่างหนึ่ง ตามที่ท่านปรารถนา มีสิ่งใดที่ท่านอยากจะให้ข้าทำหรือ หลังจากนี้ยูหยานคงจะต้องรับภาระของตระกูลชิน และข้าเชื่อว่ามันคงหนักเกินมือของนาง ข้าไม่อยากให้ลูกสาวของข้าต้องแบกรับมันตัวคนเดียว สิ่งเดียวที่ข้าอยากจะขอร้องเจ้านั้นคือการช่วยดูแลยูหยานของข้าให้ปลอดภัยและมีอนาคตที่สดใส ข้าอยากให้นางนั้นมีรอยยิ้มที่มีความสุข เพียงเท่านี้ข้าก็สบายใจแล้ว ได้ขอรับข้าสัญญาว่าจะดูแลลูกสาวของท่านเป็นอย่างดี ท้ายนี้ข้าขอมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้า นี่คือเบาะแส ท่านชิน ท่านพ่อ ชูชิงยุน เจ้าอย่าได้ใจให้มาก ให้มันมากนักเลย ธุรกิจของตระกูลนี้คนของข้านั้นก็ดูแลทั้งหมดแล้ว ถึงยูหยางจะเป็นผู้นำตระกูล แต่มันก็ได้แค่ในนาม เจ้าคิดเหรอว่าจะจับข้าได้แบบนี้แล้วทุกอย่างมันจะจบ ฮ่าฮ่าฮ่า ฝันไปเถอะ นี่คือเม็ดยาเพิ่มพลังปราณที่ตระกูลชินเป็นผู้ขายและคุณภาพของยานั้นดีอย่างมาก แต่ตอนนี้มันช่างแปลกประหลาดนัก เพราะมันทั้งไร้สีและกลิ่นแถมยังยากเกินไปที่คนธรรมดาจะสังเกตเห็นมันซะด้วย สิ่งนี้มาจากปึงน้ำทางตะวันออกที่ห่างไกล ผู้คนนั้นเข้าใจผิดผิดเกี่ยวกับมัน พวกเขาคิดว่ามันจะช่วยเพิ่มขนาดทะเลวิญญาณในระยะสั้นได้อย่างดี แต่หารู้ไม่ หากขาดยาไปเพียงอีกสักนิดจิต ขออภัยนะครับ แต่หารู้ไม่ว่าหากทานยาไปเพียงสักนิด เอ็นชีพจรนั้นจะแตกสลายและฉีกขาดจนตายไปในที่สุด งั้นหรือข้าขอขอบคุณสำหรับคำเตือนของท่านมาก เดี๋ยวข้าจะส่งพวกหนอนของท่านตามไปเอง แก ท่านจำสิ่งนี้ได้หรือไม่ เจ้าเป็นคนผสมมันใช่ไหม ไม่หรอก ข้ารู้ว่าสิ่งนี้เจ้าคงไม่ได้ไปหามาเอง บอกข้ามาซะว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และใครเป็นคนสั่งให้เจ้าทำ ให้ตายเถอะ แก ให้ตายข้าก็ไม่มีวันบอกเองหรอก คิดว่าข้าจะบอกเหรอ จริงหรือ เช่นนั้นชีวิตของเจ้าก็คงไม่มีความหมายแล้วแหละ เอาเป็นว่าข้าจะทำให้เจ้าหลับสบายละกัน กูชิงยุน กูชิงซง กูชิงซงมันบอกข้าว่ามันจะช่วยให้ยาของข้าเข้าตลาด และสร้างอำนาจในการซื้อขายแล้วก็ให้ข้าขึ้นเป็นผู้นำตระกูลฉิน และกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของหอการค้าของราชวงศ์ นอกจากนี้ข้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกแล้วได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย พวกมันจะทำอะไรกันแน่ กูชิงซงอีกแล้วเหรอ นอกจากจะเล็งเป้าหมายที่ข้าแล้ว ยังจะคิดครอบครองตระกูลฉินอีกเหรอนี่ เทียนพิง ยูหยาน เจ้าทำร้ายตระกูลข้าไม่พอ และยังจะฆ่าท่านพ่ออีก แกไม่สมควรจะมีชีวิตอีกต่อไปแล้ว อย่างแกมันก็แค่ไอ้ขยะไร้ค่า ไม่ ไปตายซะ ยูหยาน ใจเย็น เย็นสงบใจลงก่อน ปล่อยข้า ข้าจะฆ่ามัน ข้าจะล้างแค้นให้ท่านพ่อเอง ทำไมไม่ฆ่ามันไปซะ ทำไมมันต้องมีชีวิตอยู่ต่อด้วย ฟังข้าก่อนสิ ไม่ ข้าจะฆ่ามัน ยูหยาน ท่านพ่อ ยูหยาน ข้าอยากให้เจ้าใจเย็นลงก่อนเถิด ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าตอนนี้ดี แต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่มีส่วนร่วมครั้งนี้ เราจะต้องหาผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก โปรดรออีกสักนิดเถิด ยูหยาง เชื่อใจข้าเถิดนะ ยู แต่ว่าข้าไม่อยากให้เจ้าเจ็บปวดอีกแล้วยูหยาง ข้าจะแก้แค้นให้กับพ่อของเจ้าเอง ข้าจะทำลายพวกมันให้หมด ข้าจะตามหาไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเลวๆแบบนี้ และเปิดโปงพวกมันให้หมด เพียงแต่ว่าเจ้าช่วยเชื่อใจข้าช่วยเถิดนะ ชูชุน งานประมูลเมืองจักรพรรดิกำลังจะจัดขึ้นในไม่กี่วัน เหล่าสมาคมต่างๆและตำหนักวรยุทธ์ต่างๆ ก็คงจะมาเข้าร่วมกันหมดแน่ๆ ข้าจะต้องล่าพวกเลว เลวพวกนั้นออกมาให้เจ้าได้แน่ๆ ได้โปรดและยูหยาง ช่วยรอข้าอีกสักนิด ข้าสัญญา แล้วเจ้าจะทำเช่นไรต่อไปล่ะ เรื่องทั้งหมดกูชิงซงเป็นคนวางแผน แต่ข้าเชื่อว่ามีคนวงการกูชิงซงอีกรอบแน่ๆ และเรื่องนี้สำนักยุยหมิงคงเกี่ยวข้องด้วยแน่นอน สำนักยุยหมิงข้าคาดว่าในอนาคตแคว้นนี้คงจะเกิดการนองเลือดขึ้นเป็นแน่ 2 วันต่อมาสวนตำหนักตระกูลชูการจัดระบบการหายใจเป็นสิ่งสำคัญ อย่าได้ขี้เกียจฝึกมันเป็นอันขาด ดีจังนะที่ได้กินไอติมในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ข้าก็อยากได้มั่งอ่ะ อ้อนไปขนาดนั้น ครั้งนี้ข้าไม่ยอมออค้อน ข้าจะไม่อ้อนข้อให้เจ้าแน่นอนฝึกต่อไป เสียงรถล้อเฟียน เหล่าหู เต่าพิษหยางในที่สุดพวกเจ้าก็มาถึงเสียทีนายท่าน นายท่าน เหล่าหูนี่เจ้าโตขึ้นเยอะเลย ข้าเองก็ไม่ได้พบนายท่านตั้งหลายเดือน ท่านเองก็โตขึ้นไม่น้อยเช่นกัน แถมพลังของท่านก็ก้าวหน้าไม่ใช่เล่นซะจริง สมเป็นท่านจริงๆ แล้วเมืองชูเป็นเช่นไรบ้าง อย่าห่วงเลยนายท่าน ระหว่างที่ท่านไม่อยู่ผู้โสเคียนและเจ้าเมืองได้ปกป้องที่นั่นเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนตอนนี้เมืองชูได้พัฒนาจนกลายเป็นเมืองใหญ่แห่งตะวันตก หลังจากใช้ประโยชน์จากทรัพยากรหุบเขาพึงชี เหตุชูและกลุ่มค้าเป่าเป่าก็ได้รับผลึกวิญญาณหลายพันก้อนต่อเดือน ตามคำสั่งของนายท่านข้าได้เอาหินผลึกวิญญาณ20,000ก้อนมาส่งให้ท่านแล้วขอรับ หินวิญญาณหนึ่งก้อนก็เท่ากับ1,000เหรียญเงิน นายท่านดูสิ รวมทั้งหมดก็28,000ก้อนขนาดนี้แล้วก็ยังไม่พอจะซื้อศัสตราวุธระดับสูงด้วยซ้ำ เป็นอย่างที่เจ้าพูด ยาพวกนี้มาจากตระกูลชินซูหลวนเจ้า ยาพวกนี้เป็นยาของพวกห้าหอการค้า เรื่องขนาดนี้กูชิงซุนคงทำงานคนเดียวไม่ได้แน่ๆ สำนักยุยหมิงคงจะต้องมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้เต็มๆแน่นอน งั้นหรือ มีจอมยุทธระดับแฝงละประมาณ8ส่วนที่น่าจะใช้ยาจากการค้าของทั้งห้าตระกูลนี้อยู่ ถ้าพวกเขาถูกบงการจริงๆ ข้าเกรงว่าคงจะเกิดการล้มราชวงศ์แน่นอน อะไรนะ นายท่าน นี่มันเรื่องใหญ่แล้วขอรับ เหตุใดเราจึงไม่ไปกระจายข่าวเรื่องนี้ให้ประชาชนรู้เสียทันที ฟุบ จบไปแล้วนะครับ ถ้าขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับผม ฝากกดติดตามให้ข้าน้อยด้วยนะครับ บาย ไปกดติดตามเพจผู้แปลด้วยล่ะ